คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของการเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็เลยทำให้ตลอดทั้งวันครับพี่น้องประชาชนเดินทางมาอย่างเนืองแน่นเลยนะครับซึ่งยังสามารถเข้าไปกราบสักการะได้จนถึงเวลา 20 นาฬิกาในวันนี้ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับจะมีขบวนเกียรติยศอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วกลับสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสนี้ขอเชิญชวนประชาชนนะครับน้อมส่งพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าติดตามบรรยากาศจากผู้สื่อข่าวของเราคุณพรทิวากันทิยาใจรายงานสดมาจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับคุณพรทิวาเชิญครับ
ค่ะในค่ำคืนสุดท้ายนะคะที่มีการเปิดให้เข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วค่ะนับเป็นโอกาสมหามงคลนะคะที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนได้ร่วมกันจัดขึ้นตลอด 73 วันที่ผ่านมานะคะที่ท้องสนามหลวงแห่งนี้ก็ได้ต้อนรับพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะที่เข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันอย่างเนืองแน่นค่ะขณะนี้นะคะแม้จะเข้าสู่ช่วงค่ำวันสุดท้ายค่ะแต่ก็ยังคงมีประชาชนนะคะที่เดินทางเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุครั้งสุดท้ายก่อนที่จะอัญเชิญกลับสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งจะมีพิธีอัญเชิญอย่างสมพระเกียรติโดยมีคณะผู้แทนจากรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนเข้าร่วมสำหรับยอดผู้เข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุตลอด 73 วันที่ผ่านมามีจำนวนกว่า 2,641,160 คนค่ะนอกจากการสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วแล้วนั้น ประชาชนหลายท่านก็ยังได้ร่วมนะคะเดินชมนิทรรศการที่มีการจัดสร้างด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับพุทธประวัติ ประวัติพระเขี้ยวแก้ว เรื่องราวความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ รวมไปถึงร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับมณฑปสถาปัตยกรรมไทยจีน และสวนรุกขชาติด้านหน้ามณฑปที่รังสรรค์ขึ้นเป็นรูปร่างของสองมือประนมกรกราบไหว้องค์พระเขี้ยวแก้วด้วยค่ะ โดยประชาชนที่เดินทางมาร่วมสักการะพระเขี้ยวแก้วในวันนี้ต่างบอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มดีใจและรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้เข้ามากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัวและเป็นโอกาสดีที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุลองไปฟังเสียงศรัทธาจากประชาชนค่ะ
ก็เป็นบุญนะคะของตัวพี่เองของตัวดิฉันเองแล้วก็เป็นบุญของประชาชนชาวไทยอะค่ะที่ได้มีโอกาส ต้อนรับสักการะพระเขี้ยวแก้วซึ่งในเท่าที่ทราบประวัติก็คือนานมากที่จะมีโอกาสที่จะอัญเชิญมาที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเป็นถือโอกาสเป็นที่ครบรอบของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะครบรอบ ครบ 72 พรรษาค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสมาสักการะค่ะตัวดิฉันเองก็มาประมาณ 5-6 รอบแล้วค่ะ
รู้สึกว่าที่นี่จัดการดีนะคะเรียบร้อยแล้วก็พื้นที่กว้างขวางแล้วก็มีร่มมีน้ำมาแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าก็โอเคค่ะ แล้วก็รู้สึกเออสบายใจเนาะที่ได้มาไหว้ค่ะ
จะ สบายใจได้ไหว้สวยมากๆเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธใช่ไหมคะถ้าหากว่ามีโอกาสเราจะได้กลับมาสักการะอีกไหม
อ๋อคิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาสักการะนะคะเป็นโอกาสที่ดีมากๆในชีวิตค่ะ
ใช่กลับมาแน่
นี่นับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยและจีนผ่านพระพุทธศาสนา และเป็นโอกาสสำคัญที่พุทธศาสนิกชนในไทยได้มีโอกาสสักการะพระบรมสารีริกธาตุอย่างใกล้ชิด ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเช้าณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง โดยจะมีขบวนนะคะที่อัญเชิญอย่างสมพระเกียรติและจะมีการถ่ายทอดสดให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมรับชมกันค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายนะคะที่จะได้เปิดให้พี่น้องประชาชนเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงได้เข้ามากราบสักการะที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงมาสัมผัสนะคะบรรยากาศอันเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธานี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณพรทิวาครับ